โอ้ยขึ้นไปตลอดขึ้นไปตลอดสิเซาเฮ็ดหยังเนาะหลังหลังบ้านเล่าบ่มีคำว่าชั่วโมงแสดงว่าผ่านสี่พันชั่วโมงแล้วใช่ไหมประเดือนรอแต่พินอย่างเดียวเออคันพอเฮาผ่านแล้วก็บ่เฮาสิบ่เห็นดอกมันสิเห็นอยู่หม้องแจ้งอยู่หลังบ้านนั่นมันสิมีคำบ้านเจ้าได้จักหมื่นชั่วโมงเจ้าได้จักชั่วโมงมันก็มีอยู่หวัดดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพี่จังของข่อยผ่านแล้วข่อยไปเบิ่งของข่อยได้จักหมื่นชั่วโมงชั่วโมงมันก็มีอยู่อยู่หลังบ้านล่ะมันมีบอกอยู่พี่น้องเอ้ยมีบอกอยู่ได้อันนั่นเขาสิบอกเฮาเฮาผ่านแล้วช่วงนี้เฮาก็รอเบิ่งคันแม่นนั่นเด้อสาวดา Channel อืมแม่นนะอันขีดยาวๆบ่เห็นแล้วโอ้ขีดยาวๆบ่เห็นแล้วติขีดยาวๆบ่เห็นแล้วก็แสดงบ้านอันเล่าก็สิผ่านเอาตัวอันมาซั่นแหมโอ้นี่เด้ตัวเอสเราขึ้นแล้วแต่ว่าเจ้าไปอั่นสมัครสมาชิกเด้อนี่ตัวเอสเราขึ้นแล้วเราผ่านแล้วตัวตัวเอสขึ้นแล้วรอรอแตาพินบัดนี้อันนี้สมัครผ่านแล้วรอแตาพินเพราะว่ามันมี Super Sticker Super Thanks Super Chat เจ้าเขาไปเข้าสมาชิกนำเด้อเขาคำว่าสมัครสมาชิกไปกดตรงอันที่มันเป็นนั่นรูปอันนั้นหวัดดีค่ะคุณกิตธนาขอบคุณหลายๆเด้อคุณกิตธนาข้าตะเบากับคุณบอย <laughs> หัวตะแงะเบิ่งเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอตรวจขออภัยพี่น้องเลยนี่นี่ข่อยกำลังไปเบิ่งคลิปคุณดาอยู่นี่น้องอันนี้คำว่าขอบคุณนี่ล่ะแบบนี้ล่ะของคุณทนท่านคือกันเรายังบ่ทันได้อันเรายังบ่ทันได้พินนั่นก็ขึ้นจังซี่แต่ว่าอันโตโตคำว่าสมัครสมาชิกกันเจ้าต้องไปเฮ็ดนำเด้เฮ็ดพร้อมกันกับอันนี้ล่ะมันสิมีสองหม่องคำว่าสมัครสมาชิกกับคำว่าขอบคุณแล้วก็สิมีตัวเอจังซี้ อันนี้เขาเอิ้นว่า Super Thanks Super Chat Super Sticker อันเนี้ย อันอันเนี้ย อันที่คำว่าขอบคุณมีตัว S เป็นรูปหัวใจน่ะ บัดนี้ตัวหนังสือขึ้นมาเทิร์นจากอัน เทิร์นจากอันหัวอันที่เป็นนั่นคำว่าขอบคุณเป็นรูปหัวใจกับตัว S อยู่นำมัน เขาเอาไว้สมัครสมาชิกเป็นรายเดือน จั่งค่อยไปสมัครสมาชิกเจ้า อันสมมติว่าเจ้าเจ้าเริ่มเอาสมาชิก อันผู้ลางคนก็เอาห้าสิบผู้ลางคนก็เอาแปดสิบผู้ลางคนก็เอาร้อยมันสูงสุดก็ประมาณจักฮอดเจ็ดร้อยพุ่นบ่สมาชิกน่ะ เพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาก็สิไปโยนเงินเขาเป็นสมาชิกเขาก็ได้ทั้งสองทางได้สติกเกอร์ Super Sticker เราก็ได้สมาชิกบวกกันเงินก็สิ ได้หลายวันเถาะ เพราะว่าพี่ยูเขาเฮ็ดมาให้เฮาเด้ เขาอยากให้ creator ได้เงินเพิ่มอีก อยากให้สมาชิกซอยเหลือกัน อันคนคนขานอกก็คือกัน เอาไว้กดที่หลังก็ได้มั่งอื้อกดไปโลด กดไปโลดเพราะว่าผู้ลางคนเขาสมัครสมาชิกเจ้าสิได้เงินเพิ่มแฮ่งได้ ดีบ่ต้องกดที่หลังที่หยังดอกกดพร้อมกันไปโลด เห็นบ่ช่องของคุณต้นท่านเรายังกดพร้อมกันไป มันสิใส่คำว่าสมัครสมาชิกอยู่ซื่อนี่แหละอยู่เทิร์นกันไปนั่นน่ะ กดไปโลด คันผู้ว่าเอาสมาชิกกัน เอาตั้งแต่ Super Thanks Super Chat Super แต่ว่าเขาก็ให้สมัครสมาชิกได้เพราะว่าเขาอยากให้อั่น เฮามีสมาชิกถาวรเฮามีสมาชิกแบบ กันเวลานั่นเขามาเฮาก็สิได้เงินเติมกันอีกแหมเพราะว่าอันนี้มัน มันได้รายเดือนของเขาโยนให้เฮาแต่ละเดือนเดือนคันมีสิบคนคนละห้าสิบบาท หรือว่าเจ้าสิเฮ็ดแปดสิบหรือว่าร้อย